ตอนนี้นะครับรถจักรไอน้ำก็จะมาแล้วนะฮะ
โอ้โหบันเทิงเลยครับทีนี้โอ้โหมาพบกันแล้วโอ้ยมัน โอ้โหนี่แค่ได้ยินเสียงผมว่ามันแล้วเนี่ย
วันนี้วิ่งวิ่งตีคู่มาเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โหสวยงามมาก โอ้โห สวยงามมากเนี่ย วันนี้ได้อะตอมทำขบวนฮะ สำหรับ บทคนะครับ
โอ้โหรอเวลาแล้วครับโอ้โหแบบนี้โอ้ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครครับโอ้
วันนี้คือ สวยงามมากนะฮะ บทควิ่งตีคู่กับไอ้น้ำมาเลยนะครับ สวยงามนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อะตอมสี่หนึ่งสามห้า ไม่ใช่ มองเพจ สี่หนึ่งสองห้านะครับ โอ้โหย โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อะตอมสี่หนึ่งสองห้านะครับผมขออภัยมองผิดนะฮะ มาแล้วครับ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  โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วฮะวิ่งตีคู่มาเลยสุดยอดเลยนะครับผม วันนี้พิเศษนะฮะ บทคได้อะตอมทำขบวนนะฮะ สี่หนึ่งสองห้านะครับ กำลังสับเปลี่ยนนะครับ สำหรับ รถจักรไอ้น้ำก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ ยังไม่มานะครับ วันนี้พิเศษมากๆนะฮะวิ่งตีคู่กับมากันเลยนะ สวยงามมากนะฮะ พิเศษมากๆเลยนะครับ ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับวันนี้ มาดูคนทวดรถจักรไอน้ำกันบ้างนะครับ ก็มีคนไปถ่ายรูปเยอะมากนะฮะ คนเยอะมากนะครับ มุงกันต่อ ต่อถ่ายต่อรูปถ่ายรถนะครับ อ่าขออภัยผู้ผิดแล้วนะฮะ เหนื่อยมากวิ่งมาแทบเป็นลมนะ <laughs> วิ่งตามถ่ายนะครับ เพื่อได้คลิปดีๆ สวยๆนะครับ อ่าสวยงามนะฮะขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ กรุงเทพไปทางอยุธยานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ปลายของสถานีเลยนะครับ รอรถจักรไอน้ำมาจอดตู้ตรงนี้นะครับ ฮะ อยู่ปลายๆเลยนะฮะ โล่งๆเลยข้างหลังนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีคนถ่ายรูปเยอะมากๆนะ ผมก็อยู่ตรงนี้คนเดียวเลยนะครับผม โล่งๆเลยนะฮะ ก็รอตั้งกล้องถ่ายอยู่นะฮะ ซูมไกลครับผม อ่ารอนะฮะ เหนื่อยมากนะวิ่งมา แล้วก็รอถ่ายอะตอมนะฮะ วิ่งมาด้วยนะฮะ สับเปลี่ยนตู้นะครับ วันนี้ดีหน่อยไม่มีแดดนะ เนื่องจากฝนตกตอนเช้านะฮะ เพิ่งหยุดเมื่อกี้นี้เองนะฮะเตรียมตัวเคลื่อนขบวนนะฮะ กำลังมาทางนี้นะครับ ขออภัยถ้าเกิดเสียงผมแปลกๆนะฮะ พอดีหอบ ยังไม่หายเหนื่อยเลยนะฮะ วิ่งมาคือแบบ หายใจไม่ทันจะเป็นลมเอานะฮะ ดีที่แดดไม่ร้อนนะครับผม แดดไม่ร้อนก็ช่วยได้ ทำให้หายเหนื่อยเร็วนะฮะ แดดไม่ร้อนลมเย็นนะฮะ ตอนนี้เคลื่อนตัวมาแล้วนะฮะ อ่า ขออภัยที่พูดมากด้วยนะ <laughs> โอเค มาแล้วครับผม คนเต็มเลยนะครับผม ขอร้อง อย่าบังน้อง อย่าบัง <laughs> โอเค ดีมากที่ไม่มาบังกล้องนะฮะ อ่า คนกล้องซูมไกลก็ลำบากนิดนึงนะฮะ เขาไม่รู้ว่าเราซูมไกลอยู่ อาจจะบังกล้องเราได้แบบนี้เนาะ มาแล้วนะครับ เคลื่อนตัวมาแล้วนะฮะ แค่พูดยังเหนื่อยเลยนะ ค่อยๆเคลื่อนตัวมานะฮะ คนเยอะมากครับผมรอถ่าย ยาวเหยียดนะฮะ เอ่อปรับไม่ชัดหน่อย นี่เป็นเลนส์ ต้องซูมด้วยเรียกว่าต้องปรับโฟกัสด้วยมือนะ มันไม่ใช่อัตโนมัติ ออโต้นั่นแหละนะ ขออภัยด้วยนะครับผม เป็นเลนส์ที่แบบต้องปรับต้องปรับด้วย manual นะเออนะครับ ภาษาเข้าใจง่ายนะครับ มาแล้วฮะ โอ้โห สวยงามนะครับ ริ้วยาวเชียวนะครับ มีตู้ เจ อาร์ สองตู้แล้วก็ตู้ โอท็อปนะฮะ ตรงกลางหนึ่งตู้นะครับ ไปแล้วครับ ไกลมากเลยนะฮะ ขออภัยนะมืดหน่อยเพราะย้อนแสงนะฮะ มาแล้วครับ เจ อาร์ West นะฮะนั่งปรับอากาศชั้นสองนะฮะ เจ อาร์ West <laughs> หรือว่าตู้โอท็อปนะฮะตรงกลางน้ำเงินนี่แหละแล้วก็ เจ อาร์ West อีกหนึ่งตู้นะ ภาษา ย่อไปเลยนะฮะมาแล้วอะตอมมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาสับเปลี่ยนตู้นะฮะ
อันนี้ครบนะผมจะเปลี่ยนเพื่อที่จะเอาบอลสองคันแรกใช้ตู้หนึ่ง แล้วเรามาที่ขับเลย ขอวิ่งเดียว ผมนี่เป็นการ โอ้ยแบตเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
ฮะ
เปิดแสงสุดแกมันแดกแบตโอ้
สี่สิบ สี่สิบหก
ไอ้ห่ำเอ้ย
สงสัยต้องใช้ MagSafe แล้วล่ะ
เออ
เบืองแบตมาก
เฮ้ยมันเหมือนถอยหลังเลยอ่ะ
อ่ะถอยเหรอ
ถอยหลังไปทำไมเนี่ย
เห็นรางมันถอยไม่รู้เห็นมันถอยหลังแป๊บนึงแล้วจอดเลยอ่ะ โอ้ไงวะ มันเหมือนวิ่งไปทางแถวประธานีบ้านม้าใช่ปะ วิ่งไปแถวบ้านมาพระแก้วอ่ะแล้วแบบว่าวิ่งมาตรงนี้
เอาแล้วถอดตู้แล้วนะครับ
เฮ้ยมันถอดแล้วถอดมัน
เอาถอดตู้แล้วถอดตู้แล้ว
มันถอดแล้วนะเฮ้ย
<laughs>
โอ้ยรถแสง โอ้ย
ใจเย็น
ตอนนี้ก็ได้ทำการถอด รถจักรไอน้ำพร้อมกับรถชั้นสามนะครับผมก็จะไป คู่ติดกับรถ บททปนะครับผม บททปสองสามหนึ่งนะครับ
เพื่อทำการสับเปลี่ยนเป็นขบวนเที่ยวกลับ
ใช่
ในวีแรกคือผมไม่ได้พูดนะเพราะว่ามีคนบรรยายอยู่ข้างๆนี่ <laughs> ถือกล้องอยู่เนี่ยแต่ผมไม่โชว์หน้าแล้วกัน เราเอาพระเอกให้รอดก่อนแล้วกันตรงนี้ ยังแช่อยู่เลยนะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เขามาเลยแล้วกันนะ
แอร์เย็นไม่เย็นพี่พร้าวแอร์เย็นไม่เย็นดูดิ
เออชุ่มฉ่ำเลยก็ฝนมันตกไงมันเนี่ย ต้อมสี่หนึ่งสองห้าก็กำลังจะทำการสับเปลี่ยนนะครับผม โอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะครับตอนนี้ สี่หนึ่งสองห้า มาแล้วโอ้โหเสียงบีดมาเต็มเลยนะ
บีดเต็มเลยครับ
โอ้โหหูแทบแตกอ่ะ ผมว่าน่าจะทำการสับมาสับรางมาตรงนี้ แล้วก็เตรียมไป พ่วงกับรถบจสที่อยู่ไกลนู่นเลยนะ ถ้าใส่แฮชแท็กในเฟซบุ๊กมันขึ้นมาจะตก โอ้จะแตกแล้วโอ้ย แตกขึ้นมาแล้วชอบนะทีฝั่งนู้นอ่ะ
จังหวะนี้วิ่งไปวิ่งมานะฮะ ไม่รู้ จะยังไงต่อนะครับ
นี่ที่โพสลงไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ เสื่อมบสสแล้วนะครับ ออกจากรถจักรไอน้ำนะฮะ
อ้าวมันถอดหัวแล้วนี่
กำลังมาทางนี้นะครับ
เออใช่ถอดรถจากไอ้น้ำบอกแล้ว
ก็เดี๋ยวรถจักรไอน้ำค่อยตามไปไง
ใช่มันจะตาม
ตู้มาก่อนไอ้น้ำค่อยตาม
เอาเหี้ยฝนจะตก
ประมาณนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่างแม่งยังไม่ตกเยอะเท่าไหร่ ฝนตกเยอะเราก็ไม่ตก เออเอาให้เปียกไปเลยบ้านไป เอาไงเอาไง สองห้าเจ้าเก่านะ
อืมสี่หนึ่งสองห้าเจ้าเก่า ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเนี่ย ชักหวีดทำไมเนี่ยกำลังบรรยายอยู่เนี่ยโอ๊ย
ตอนนี้มาแล้วนะครับ โอ้โห มีเสียงดังแทบแตก นี่นะครับรางที่
เมื่อกี้นี้เสื้อไม่ติดนะฮะ ตอนนี้ทำไมตู้ไหลเองนะ <laughs> ทำไมเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไหลไหลเอ้าเอ้าเอ้า ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ เอา เอา
เฮ้ยฝนตกอ่ะ
มันจะหยุดไหม ทำไมไม่เชื่อมต่อ ถอดหัวทำไม แล้วจะไปไหน เอ้าไหลอะไรเอ้าเอ้า <laughs> เฮ้ยไหลเยอะเลยเนี่ย ตอนนี้คือยังไหลอยู่นะครับ
ไหลไปเอง
ยังไหลอยู่นะฮะห่างจาก ตู้ เจ อาร์ West แล้วนะฮะ จะไหลไปไหนครับ ชนนะฮะจะไหลมากเกินไปชนนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ อาร์ ก็ไม่ติดแล้วยังมาไหลอีก
เฮ้ยนี่มัน ไหลไหลแบบไหลจริงจังแล้วเนี่ย ไม่หยุดแล้วเนี่ย นี่ห่างเป็นเมตรแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว หยุดเถอะหยุดเถอะ
อ่าบจสก็
โอเคหยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดแล้วนะครับผม
หยุดแล้วนะฮะนึกว่าจะไหลไป ชนฝั่งนู้นนะ <laughs> โอเค ห่างยาวเลย มาแล้วฮะ กำลังจะเปลี่ยนนะครับ
สับเปลี่ยนนะครับผมไปเป็นขากลับนะครับเป็นขบวน
เก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สองนะครับผม
อยุธยากรุงเทพหัวลำโพง
ครับผมแต่ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพอากาศที่ฝนตกนะครับผม
โอเคเราต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบเข้าร่วมด่วนเลยนะ
ตอนนี้คือผมยืนถ่ายกลางฝนเลยนะ
ไปกินข้าว